สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการทำแผ่นพับสุขภาพกันนะคะ หลังจากเด็กๆระบายสีแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดออกจากแผ่น เอ สี่ นะคะ เพื่อให้มาทำเป็นผลงานชิ้นนี้กันค่ะ นะคะ ตอนนี้ครูตัดไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งอันแรกนะคะ คำว่าติดกาวเอาไว้ด้วยนะคะ <laughs> อย่าตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เหลือนะคะ เราก็จะมาตัดอีกเช่นเคยค่ะ เราจะตัด ติดขอบนะคะ ติดขอบสีดำนะคะ ตัวที่เป็นรอยปะเราไม่ได้ตัดไปถึงตรงนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ นะคะ ผู้ปกครองอาจจะช่วยเด็กๆตัดก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เด็กๆตัดเองเพื่อฝึกทักษะการตัดกระดาษก็ได้ค่ะ แต่ต้องให้เขาระมัดระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะบาดมือเขาได้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ออกมาเป็นสองแผ่นนะคะ อันนี้เป็นสาธิตนะคะ ก็เลยไม่ได้เขียนอะไรเลย แล้วก็ ไม่ได้ระบายสีด้วย แต่ว่าของเด็กๆคืออยากให้เด็กๆเขาระบายสี แล้วก็เขียนให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้กาวค่ะ ซึ่งวันนี้กาวที่ครูใช้ก็จะเป็นกาวสองหน้า เด็กๆถามครูว่าใช้กาวน้ำได้ไหม ได้นะคะ กาวแท่งได้ไหม ได้ค่ะ กาวลาเท็กซ์ได้ค่ะ หมดเลย อะไรก็ได้ที่ติดได้นะคะ ติดกาวบริเวณนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นด้าน ทำจิตใจให้จุดๆๆนะคะ มาแปะ ทับ คำว่าติดกาวค่ะ พยายามดู ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้ตอนนี้เราจะได้เป็นไหมคะ แผ่นยาวเลยค่ะ พอเราติดกาวแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นวิธีต่อไปง่ายมากค่ะ ผู้ปกครอง เรา ก็แค่พับตามรอยอย่างนี้นะคะ พับตามรอย พับ ทบไป ทบมา เรื่อยๆเลยค่ะ เรื่อยๆแบบนี้นะคะ เลย จนสุดกระดาษ แล้วก็ด้านหน้าสุดจะเป็น ชื่อของเราค่ะ ชื่อชั้นเลขที่จะอยู่หน้าสุดนะคะ อย่างนี้เหมือนกันเลยค่ะ เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะได้เป็นผลงานแบบนี้นะคะ สามารถดึงออกมา เป็น ผลงานของเด็กๆได้เลยค่ะ เด็กๆนำมาส่งครูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะแจกคืนให้เด็กๆได้ไป เก็บไว้เป็นผลงานของตัวเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ